สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับเพจแค่เล Channel อีกแล้ว คลิปนี้เดี๋ยวแค่เลขอเสนอเมนู น้ำจิ้มถั่วตัดค่ะ เอาไว้กินกับเมี่ยงหมูสามชั้น เมี่ยงปลาทูนะคะ หรือว่าจะเป็นของทะเลปลาย่างเข้ากันทุกอย่างเลยค่ะ วัตถุดิบนะคะก็จะใช้ถั่วตัดทั้งหมด 5 แผ่น ใครใช้เยอะกว่านี้ก็ได้นะคะ กระเทียมจีนค่ะ กลีบใหญ่ๆแบบนี้ทั้งหมด 5 กลีบ พริกแดงจินดาค่ะทั้งหมด 20 เม็ด แล้วก็จะเป็นรากผักชีค่ะทั้งหมด 4 รากนะคะ เมื่อเตรียมวัตถุดิบเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาตำกันค่ะ รากผักชีเนี่ยเดี๋ยวเราก็ใช้วิธีการหั่นก่อนที่จะตำนะคะ รวมถึงกระเทียมด้วยจะได้ตำได้ง่ายๆค่ะ จากนั้นค่ะเดี๋ยวเราก็ตำให้เขาละเอียดได้เลย ถัดไปค่ะก็จะเป็นถั่วตัดค่ะ แค่เลยใส่ทั้งหมด 5 แผ่น ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบแบบเยอะเนี่ยใส่ 6 แผ่นก็ได้ 7 แผ่นก็ได้นะคะ ถั่วตัดจะทำให้มีความมันอร่อยค่ะ น้ำจิ้มของเราเนาะ เมื่อใส่ถั่วลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ตำถั่วตัดให้ละเอียดได้เลยค่ะ น้ำจิ้มถั่วตัดถั่วตัดต้องละเอียดนะคะ ถึงจะอร่อยนะคะเพื่อนๆ เรียบร้อยค่ะ ถั่วตัดของเราละเอียดเป็นเนื้อเดียวกันกับพริกแล้วเนาะ ถัดไปเดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำเปล่าต้มสุก ใช้เป็นช้อนสั้นช้อนแกงกินข้าวตวงเอานะคะ ใส่ทั้งหมด 8 ช้อนค่ะ ถัดไปนะคะก็จะเป็นน้ำปลาค่ะทั้งหมด 4 ช้อนค่ะ ตามด้วยผงชูรสนะคะ ใส่สักประมาณ 1 ช้อนชา แล้วก็จะเป็นมะนาวค่ะ มะนาวเนี่ยแค่เลใช้ทั้งหมด 2 ลูกใหญ่ๆเลยนะคะ ในส่วนของรสชาติเนี่ยก็สามารถปรับเพิ่มได้ตามชอบ ใครชอบแบบเปรี้ยวเปรี้ยวๆนะคะ ก็เพิ่มมะนาวเป็น 3 ลูกก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราก็ลองชิมรสชาติแล้วก็ปรับเพิ่มดูได้ค่ะ เดี๋ยวแค่เลใส่น้ำตาลทรายลงไปสักประมาณครึ่งช้อนนะคะ อันนี้แค่เลลองชิมปรับเพิ่มรสชาติแล้ว เป๊ะกำลังพอดีเลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆทำนะคะขาดเหลือก็เพิ่มเติมได้ นี่เสร็จเรียบร้อยค่ะ น้ำจิ้มถั่วตัด สีสันสวยงามน่าทานมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาตักใส่ถ้วยกันค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเนี่ยแค่เลจะทำเมี่ยงหมูสามชั้นกินกับน้ำจิ้มถั่วตัดตัวนี้ค่ะ มะนาวเดี๋ยวเราก็นำมาหั่นแผ่นๆเป็นแผ่นๆชิ้นๆแบบนี้นะคะ ถ้ามีเม็ดก็แกะออกด้วย เอามาใส่เพิ่มสีสันค่ะ ใครไม่ใส่ก็ได้นะคะ เดี๋ยวแค่เลจะโรยผักชีลงไปนิดนึง เพิ่มสีสันเพิ่มความหอมให้กับน้ำจิ้มของเรา เสร็จเรียบร้อยค่ะ น้ำจิ้มถั่วตัด น้ำจิ้มเมี่ยงหมูสามชั้น น้ำจิ้มเมี่ยงปลาทู น้ำจิ้มปลาเผา น้ำจิ้มของทะเลค่ะ